นี่ครับ ตรงหน้าลานสถานีรถไฟจีหลงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ลานกว้างเมื่อกี้น้องแกบอกว่าขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ ลงไปตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ย ครับและนี่ก็คือหน้าสถานีรถไฟจีหลงนะจะเห็นก็บรรยากาศประมาณนี้นะครับ ครับถ้าใครจะมาเข้าห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำที่สถานีจีหลง โดยปกติแล้วก็ทั่วไปก็จะอยู่ด้านบนนะครับ แต่ว่าสถานีนี้ ห้องน้ำจะอยู่ด้านล่างนะครับ ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะหันไปดู คือเราลงมาจากด้านบนแล้วนะครับ ด้านบนคือชานชาลารถไฟแล้วก็มา ลงมาด้านล่างนะครับ ลงมาด้านล่างเลย แล้วก็ ห้องน้ำก็จะอยู่ทางด้านขวามือเมื่อลงมาจากห้องน้ำครับแต่เห็นไกลๆเล็กๆครับอยู่ประมาณนี้นะครับ มัน ข้างล่างนี่จะเป็น Family Mart นะครับ ส่วน 7-Eleven ก็จะขึ้นไปอยู่ชั้น 2นะครับ เป้าหมายแรกของผมวันนี้ก็คือไปเที่ยวถ่ายรูปที่ตึกหลากสีนะครับ อยู่ในเขตนครเกาสงนี่แหละครับ ห่างจากนี่ไป ก็นั่งรถ บัสไปประมาณ 25 นาทีนะครับ รถบัสที่ไปถึงที่นั่นเท่าที่ผมดูนี่จะมี ทุก 20 นาทีนะครับ ดูตามกำหนดการนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันต่อ แต่ช่วงนี้ไปหาอะไรกินก่อนครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี้เดินทางมา 2-3 ชั่วโมงกว่ายังไม่มีอะไรกินเลยนะครับ นอกจากกาแฟแก้วเดียว แล้วตอนนี้ก็ผมออกเดินไปข้างหน้านะครับ เดินตามเขาเขาข้ามครับผมก็ข้ามเหมือนกันฮะ โอ้ ได้แล้วครับ ข้าวกล่อง2กล่องครับ กล่องละประมาณ99 บาท เดี๋ยวไปหาที่นั่งกินก่อนนะฮะ ผมจะเลือกร่มไม้สักแห่งฮะตรงไหนก็ได้นะครับ เห็นคนที่นี่เขานั่งกินกันก็เขาก็ไม่ว่าอะไรนะฮะ คือว่าเป็น สถานที่ส่วนกลางนะครับ กินข้าวเช้ากันนะฮะเนี่ยข้าวเช้ากินตอนเวลา 10 โมงกว่าๆนะครับ ก็มีเนื้อไก่3ชิ้น แล้วก็ เป็นเนื้อหมู อบแห้งเป็นเนื้ออบ แล้วก็ กะหล่ำดอกก็เต้าหู้แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น กะหล่ำ แช่กะหล่ำอะไรกะหล่ำส้มหรือเปล่าไม่รู้ เขาอยู่ได้อะ ตรงนี้น่ากินอยู่อร่อยอยู่ สงสัยว่าเป็นผักกาดตัวเนี้ย ครับ
อร่อยมาก
ผักกาดเนี่ย
เพราะยังไม่กินอะไรตอนเช้าเลย
ผักกาดนี้จะเป็น รสออกเปรี้ยวๆนิดนึงครับ คล้ายๆผักกาดดอง ตัวนี้เป็น ไอ้เต้าหู้ ครับ ครับหลังจากกินข้าวอิ่มแล้วตอนนี้ก็ออกเดินทางนะครับ ออกเดินทางไปที่สถานีรถบัสนะครับที่เขาเรียกว่า City Bus นะครับจะอยู่ตรงกันข้ามกับ สถานีรถไฟ จีหลงนะครับ ข้างหน้าที่เห็นเป็นน้ำตรงนั้นเป็นท่าเรือนะฮะ ส่วนมากท่าเรือตรงนี้จะเป็นที่จอดเรือท่องเที่ยวนะครับเอาตอนนี้ไฟเขียวแล้วไปได้ข้ามไปได้ครับ นี่ครับสถานี City Bus ตรงนี้ครับ เราจะไปหารถบัสหมายเลขที่101นะครับจงเจิ้นลู่นะครับ ไปดูว่าเขาจะไปยืนต่อแถวกันตรงไหนนะฮะ ต้องดูหมายเลข 101นะครับ ตรงนี้ไม่มีนะครับอาจจะไปอยู่สาย18กว่าๆนะ ไม่มีนะครับ ครับเมื่อกี้ไปถามเจ้าหน้าที่ดูนะครับว่ารถเมล์อยู่ที่ไหนนะครับ ป้ายรถเมล์101ก็จะอยู่ตรงข้ามถนนตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปนะครับ ที่นี่มันเป็นหมายเลข108นะครับ เพราะว่าสถานีรถบัสตรงนี้ กว้างมากนะครับมีรถหลายเที่ยวหลาย หมายเลขนะครับอยู่ ครับตอนนี้เดี๋ยวเดินไปต่อนะครับไปที่ป้ายรถเมล์101นะครับ นี่ ตอนนี้ไฟเขียวแล้วเหลืออยู่อีก12วินะครับ นี่ครับมาแล้วครับตรงนี้คือป้ายรถเมล์ที่ว่าจะขึ้นกันนะครับต้องไป หาดูตรงหมายเลข101นะครับ อ๋อนี่ไง101นี่ครับ101ที่เกาะโอ้ จงเจิ้นลู่ใช่แล้วครับตรงนี้แหละ ตรงนี้ ตรงที่เราจะไปตึกหลากสีกันนะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาตามกำหนดการแล้วนะครับแต่ว่ารถยังไม่มานะครับยังไม่มาเลย คิดว่าคงไม่เลทไปไกลมากกว่านี้นะ
ตามกำหนดการนี้รถเมล์จะมาทุก 20 นาทีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมนั่งรอมา 40 กว่านาทีแล้วครับ รถเมล์ก็ยังไม่มานะครับ
นี่ก็ได้แล้ว ถึงแล้วนะครับ ตรง ลงจากรถเมล์มาใช้เวลานั่งรถเมล์เกือบ30 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็มาลงที่ สถานีตึกหลากสีแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นป้ายรถเมล์นะครับ ถ้าจะกลับก็มาขึ้นป้ายรถเมล์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถึงแล้วจริงๆด้วยครับ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ไปดูว่าตึกหลากสี ในสภาพตอนนี้มันเป็นยังไงครับ นี่เลยครับตึกหลากสี น้ำทะเลใสมาก แต่ว่าตอนนี้มันมี เรือ หาปลามาจอดขวางทางอยู่นะครับ ก็ สีจริงๆนี่มีอยู่กี่ตึกเนี่ยหลายตึกเหมือนกันนะหนึ่ง จะนับดูว่ามี หนึ่ง จะนับดูว่ามันมีทั้งหมดกี่ตึกที่ทาสีนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21ฮะ มีทั้งหมด21สีนะครับ จากเจ้าของตึกทั้งหมดนี่ไม่รู้ว่ามี21คนหรือเปล่านะ นี่ครับนักท่องเที่ยวก็มีเรื่อยๆนะครับถ้าจะลงไปด้านล่างก็ได้นะครับลงไปด้านล่างถ่าย นี่ครับข้างล่างก็มีนักท่องเที่ยวมา action กันนะครับถ่ายรูปกันอยู่ข้างล่าง เพราะว่าด้านหลังไปก็จะเห็นตึกหลากสีกันพอดีนะครับ แต่ก็แปลกนะครับทำไมไม่ไปถ่ายอยู่ตรงหน้าตึก หน้าตึกตัวสีนั้นๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินลงไปข้างล่างนะครับเพราะว่าด้านล่างตรงที่มีนักท่องเที่ยวมา action ถ่ายรูปกันเมื่อกี้เนี่ย สะพานลงอยู่ทั้งหมด สามบันไดนะครับมีบันไดลงอยู่ทั้งหมด3บันได เมื่อกี้น้องแกก็ลงไปอยู่นะครับว่า บันไดนี้ก็มีหลากสีเหมือนกันนะครับนี่เขาก็ไม่ทำให้น้อยหน้าเหมือนกันนะครับตรงนี้มีหลายสีเหมือนกัน ขนาดความกว้างประมาณเมตรกว่า เป็นยังไงน้อง
ฮ้อนแดดตัวนะ
นั่นเขาต้อง action เป็นคน
อะไรมุม
นักท่องเที่ยว
ขากล้องกับตก
ครับมีนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลย
ลบ
เมื่อสักครู่นี้ผมถ่ายอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับตึกหลากสีนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมเดินอ้อมมาเมื่อกี้ผมอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมตรงนี้แต่ว่าตอนนี้ผมจะเดินอ้อมมาไปถ่ายอยู่ที่ ตัวตึกจริงๆเลยนะครับเนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมครับ ตึกมันจะอยู่ด้านหน้าสีก็จะอยู่ด้านหน้านี่แหละอยู่กับตึกตรงนี้นะฮะ ตัวตึกตรงนี้นี่จะข้างหลังตึกนี่จะเป็นถนนนะครับในข้างบนเนี่ย จะเป็นถนนนะมีบันไดขึ้น จะเป็นถนนอยู่อีกด้านหนึ่ง ตึกนี้ก็จะอยู่ด้านล่าง ด้านล่างตรงด้านหน้าเป็นท่าเรือครับ เรือตรงนี้ก็ไม่น้อยหน้าตึกเหมือนกันนะครับก็มีหลากสีเหมือนกันนะครับนี่สีเขียว สีน้ำเงินสีขาวมีเยอะนะครับ นี่คือตึกสีแรกนะครับที่ผมนับมาเมื่อกี้มีทั้งหมด21สีนะเนี่ยตึกจริงๆเลยนะครับเนี่ย แต่ก็ดูลึกๆอาจจะมีสนิมติดบ้างนะครับแต่ถือว่าเป็นไฮไลท์ อย่างหนึ่งเลยนะครับนี่ นี่ครับ ตึกนี้กำลัง generation ใหม่นะเนี่ย หลายสีด้วย โอ้ มาสีนี้สีหวานแหววเลยนะครับนี่ สีหวานแหววน่ารักเหลือเกินนะครับขายอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวเข้าไปดู เขาบอกว่าอะไร นี่ ฮะ ขายอย่าง แม่นบ่ ไม่รู้ว่าเขาขายอะไรเขาไปดูป้ายนิดหนึ่งนะ น่าจะมีเขียนบอกบ้างนะ เขียนบอกอยู่นะครับ นี่ครับสภาพตึกหลากสี สีจริงๆครับนี่ ตรงนี้เป็นร้านกาแฟนะไม่รู้จะเปิดหรือเปล่านะ นี่ครับ ตึกสี ส้มๆแดงๆนะสีแสดนะจะมีกาแฟด้วย เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปถามดูหาซื้อกาแฟอยู่ว่ามันจะมีไหมราคากี่บาท น้องถือกล่องถ่ายอยู่นี่เดี๋ยวพี่จะเข้าไปซื้อกาแฟ
中冰啊，冰没事了ครับ啊，是大也可以啊，有大吗？哦，好好好。
ที่ผมบอก มีอย่างแน่
กาแฟมีอย่าง
ไม่มีอย่างอื่นอีกหรอ
啊，等一下，还有什么吗？他还要，你，啊，OK，有吗？这边没有呢，这是餐厅的。
มีหยังอีก อ๋อ ชาเขียวอ่ะ
哦，在后面了。
มีเบียร์นำ
那个哦，好，拿回来啊。
อ๋อ
刚刚90块啊，90对啊，เลือกเอา
แล้วก็10เลยแพงเนาะ
好，น้ำพริกน้ำเบียร์เนี่ยอเมริกาโน่ ครับไหนๆก็ได้มาทั้งทีแล้วนะครับ มากินกาแฟอยู่ ในหน้าตึกหลากสีดูซะหน่อยนะเนี่ยสั่งมาแล้วครับนี่ เป็นกาแฟอเมริกาโน่นะครับ ราคาขวดกลาง ราคา 90 หยวนนะครับ90 บาทนะครับนี่ กินอยู่ตรงหน้าร้านนี้เลยนะเนี่ย ขายในตึกสีเลยครับสีจะเป็นออกสีแสดๆเนี่ยเห็นไหมครับข้างสูงข้างบน กินอยู่หน้าตรงนี้เลย เนี่ยมีอยู่ร้านเดียวนะครับร้านกาแฟร้านเดียวนะครับแล้วแบบนี้มีอยู่ตึกสีนี้นะครับ หลากสีนี้นะครับสีอื่นยังไม่เปิดนะครับเมื่อกี้มาผ่านมาร้านหนึ่งที่อยู่ตรงหัวมุมนู่นก็เขาเขียนว่าเปิดเที่ยงครับตอนนี้ ยังเหลืออีก5 นาทีถึงเที่ยงก็เลยจัดร้านนี้สักก่อนครับ ดูว่ารสชาติกาแฟจะเป็นไงฮะ อเมริกาโน่ที่เข้มข้นมากๆเลยนะเนี่ย สุดยอดความขมเลย <laughs> ขมกว่าอเมริกาโน่ในเซเว่นอีกนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ จบแค่นี้นะครับคลิปที่เรียกว่า Color House นะครับอยู่ด้านหลังนี้ครับ ยังไงที่ฝากกดติดตามเยอะๆหน่อยครับ สวัสดีครับ